มาอยู่ที่วัด ครั้งแรกนะอยู่น้องนะ โอ้ร่ำรวยร่ำรวยรวยรวยน้องทุกคน ก็เราถูกรวยมาก ที่ขายให้หมด หมด โอ้ยดังเลยโอ้ย โอ้ โห โอ้ โหสาธุสาธุ โอ้ มาแล้ว ท่านได้ออกโทรทัศน์กันแน่นอน ในวัดตัวเองนั้นเป็นอย่างไร โอ้ ย แล้ว ไข่ยิ้มใหญ่แล้วไข่เอ้ยไข่ยิ้มใหญ่ไข่ก็ตลก เราไปเรื่อยๆถึงจะได้รอบ เออ ก็จะดูสวยงามด้วย ได้ร้องเต้นกันก็เต้นบ้างแล้ว รอบที่สองก็กำลังไป รอบที่สองก็เอ้ยเนอะ รอบที่สองก็กำลังติด ไปเรื่อยๆให้ครบสามรอบ วันนี้ที่ท่านมานั้นให้ไข่ ทุกคนนั้นจะร่ำรวยจะถูกหวยกันทุกคนทุกคนด้วยในวันนี้
ว่าหมูหมาตัน
เห็นพระป่าตรงไหนไม่รู้
ขนลุกทั้งตัว
คุณแม่เอามากันป่ะ
ใจตึกตึกตึกก็ไม่เคยเป็นมาก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาปักนี่เลย
เราจะ นายกอยู่แบบนี้ โอ้โหเป็นยังไง เดี๋ยวใครไปดูแล้วจะทุกคนด้วยเป็นด้วย
ชื่ออะไรครับ
แต่แม่คุณโทรจากโทรศัพท์มาจากนครสวรรค์ ถ้าเรายิ่งบอกว่า
รู้ว่า
เราจะทำพิธีบวงสรวง บวงสรวงนั้นเราใช้งบประมาณประมาณสี่หมื่น
ก็มันมีมีแค่สี่นิ้วนะเนาะ
แรกเรามาแล้วกางเกงเราเป็นยังไงบ้างอะ
อ้าว
ก็สะอาดปกติอะค่ะ
เรามาถึงเรามานั่งดูเขาตีกลองยาวตรงไหนอะ
ไม่แล้ว ใครเอ้ยไปเกเขาทำไมแล้วนะ
หน้าหน้า โอ้ตรงนี้ที่เขาซ้อมกองยาวกันอยู่อะค่ะ
เราเรารู้เลยไงว่ามันมีรอยเท้าคล้ายๆ
เราจากนี้ทุกคนนะวัน
ก็
รอยเท้า
นี้ใครสร้างใครหลังกองยาว
เนี่ย ว่าเขาบอกอะค่ะ
รวยเหมือนกับ
นั่งดูอยู่ว่ามาได้ไงวันนั้นนะ
ถังน้ำมนต์ให้ไข่
ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ
เออ สวยไหมโอ้โห
แล้วเราเชื่อว่าเป็นรองเท้าของกุมารไข่ไหม
แต่ละคนแต่ละท่านเห็นแล้ว
น่าจะใช่มั้งคะ
โอ้ยไข่เห็นกองยาวอยากจะ
แปลกใจไหมอย่างเงี้ย
แปลกใจค่ะ
ลำกองยาวแล้วตอนนี้
ว่ามาได้ไง
รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ไปยืนดูไปยืนบนขาเขาด้วย
ขนลุกหมดเลย
ขนลุกหมดเลย
ไปยืนบนขา